ตามหลักธรรมะนะทุกคน จริงๆ ก็นั่งสมาธิอีกนะ คือแบบเพื่อให้เราเห็นนิมิตอะ ถ้าเราไม่สะดวกทำก็ทำตามหลักกฎแรงดึงดูดก็ได้ แล้วอวยพรให้ตัวเอง นี่คำแผ่เมตตาให้ตัวเองเนาะ Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ ไม่ใช่ Niggo homi ปราศจากความทุกข์ Avero homi ปราศจากเวร Abyāpajjho homi ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด คำแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjho hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดนะคะ บทอุทิศส่วนกุศล Idaṃ me mātāpituānaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu garūpajjhāyācariyā. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbeverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbeverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ นะคะ ความหมายของการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะ วันหลังนะครูค่อยมาแบ่งปันเนาะ ไปแล้วแหละ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ แล้วก็จะมาค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย